ออโรสวัสดีครับพบกับผมนายออมอีพิกมาสเตอร์กับการ cast เกม Minecraft Pokemon ถูกปะวะ
ครับ
ครับ
ที่เห็นอย่างนี้นะครับ เป็น skin สตีฟไม่ใช่เพราะอะไรครับ ต้องมี skin แท้
แล้วก็ในเซิร์ฟไม่มีใครมี skin ผมที่ผมเห็นมันไม่มันมีแต่สตีฟอะครับ <laughs> มันเป็น mod นะครับเข้าใจ
ครับ ใช่ครับ เล่นกับคุณนิวแล้วก็คุณไลออนนะครับผม
ครับ
คุณนิวนี่ชื่อว่าอะไรนะ
ครับ
Midnight Apple ไอแอปเปิลเที่ยงคืน
นะครับ ครับกินแอปเปิลตอนเที่ยง
ส่วนอันนี้ก็โดเรมอนคุงนะแต่ทำไมเป็นสตีฟ เอ๊ะ
จนครับ
ออมก็ดูชื่อ
เอ้ย นี่ครับ เรามาโชว์โปเกมอนแต่ละของแต่ละคนกันนะครับผม เริ่มที่คุณนิวกันเลยครับผม นี่ซาลามันเดอร์ ชามิลิออน เออใช่
ครับ
ชามิลิออน
ยอด
ของคุณโดเรมอนคุงครับ คุณเลออน
หน้าลิง
นี่ ของคุณเรออนนะครับ
ใส่มากับวันเลย
แล้วดูของผม
แล้วดู
ดูของผม จงดูไว้ให้ดีความโหดของตัวผม
ก็ซิล่ามาเว้ยก็ซิล่ามา
ออกไป เจ้า
ว่า
<laughs> มัดคีบ
ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
มัดคีบมัดคีบ
หายไปไหน
หาย
หาย
อ้อนไปไหน
โอเคมัดคีบจงกลับมา
กดอาใหม่ดิ
กดอากดอาแล้วเต็มไปได้เลย
เฮ้ยจะสู้เหรอ กูสู้กูต้องตายเพราะกูเพิ่งเวลเท่าไหร่เองเวล5เพราะสองคนนี้เขาเล่นกันนานนะครับ ผมก็ยุ่งกับการ
เพิ่งเล่นเมื่อกี้ครับ
เป็นเมื่อกี้เองครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับไปเราเดี๋ยวผม
ผมนี่ยุ่งกับการเดโมแมนนะครับผม
ไปทำอะไรครับ
ก็ไปดูกันได้ครับ ภาคไทยเดโมแมน
ไปกันเถอะครับเรา
เฮือก
อันนี้คือจะเป็นเวลมือใหม่ครับเราจะไม่ไปเราจะไปลานเวลโปเกมอนเลยครับ
ครับ
ที่ขวาไปเลย
อยู่ไหน อยู่ไหนครับ
ซึ่งไปอะได้เยอะแยะเลยครับ ได้ทั้งค่าครับ
ที่ขวาว่าไปสายแดง
เราไปเวลมือใหม่ครับไปเวลมือใหม่
อะไรวะ
นี่
ไม่ใช่เวลมือใหม่เวลโปเกมอนครับ
ไปลานโปเกมอนครับ
ลานเวลโปเกมอนน่ะเหรอครับ
เออมาเลยนะครับ
ไปแล้วครับ
คลิกไป
เดี๋ยวพวกเราไปที่ X 2600 กัน
ให้คุณอ้อนนำครับคุณอ้อนครับนำครับ
นะครับ
ตรงนั้นเป็นจุดฟาร์มเวลตัวเล็กๆครับ
อ๋อลื่น
ซึ่ง
ผมนี่ต้องฟาร์มเวลตัวเวล20
ฟาร์ม
up นะฮะไม่ก็30แต่30สู้ไม่ไหวอะเวลไม่ถึง
ผมสู้20 อัพอย่างเดียวครับ เพราะว่า เวลผมยังน้อย
เอ้ย
ถึงแล้วเหรอครับ
ผม19เอง
ถึงแล้วเหรอครับ
โปเกมอน
พี่ครับ
ถึงแล้วครับ
คุณเอาครับถ้าเราไปสู้กับตัวอื่นแล้วตายแล้วก็กลับมาซ่อนตรงนี้นะครับจำไว้ครับ
ขอจัดโย20แป๊บนึง
คุณต้องหาเวลที่สูงกว่า1เวลหรือไม่ก็
เดี๋ยวอันนี้มันคือเอ้ย
ใช่ไหม ทำไม
นี่คือโปเกมอนที่ข้าเจอแล้ว
ผมสู้กันอยู่ไม่นานใช้ไม่ได้
เอ้ยมัดคีบแท็กเกิล ตักเกิ
ตัวนี้
ล อ้าว
ตัวนี้
เฮ้ยลูกผม
ไอเวน Mudkip กูตาย
เดี๋ยวผมออกเซิร์ฟเข้าใหม่แป๊บนึงครับ ลูก
อ๋อโดนผมโดนทีเดียวตาย มันโหดไป
วันเวลา
นี่ครับเราต้องตีโปเกมอน
ผมเห็นตัวเองด้วย
ทำไม
อ้าวมันไม่ต้อง login เหรอ
ล็อกไม่ใช่เหรอครับ
เข้ามาไม่ต้อง login ครับ
คนกด save หรือเปล่าครับ
อ๋อผมกด save ครับ
อ๋อของผมไม่ได้กด save ไงผมจะได้จำรหัสได้
เฮ้ยผมเจอตัวเดียวกันนะพี่ พี่ออมดูผมเจอฝาแฝด
เวล19
เท่ากับเข้า
เอ้ยข้างหลังของมิดไนท์นะครับผม
เนียวเนียวเนียว เลือดอย่างเยอะตัวนี้
ผมสู้กับเวล23ครับรอไป
แต่ตอนนี้นะครับผมมึงเวลมันมีเวล
คุณต้องวิ่งหาไปเรื่อยๆครับ
คุณต้องเป็นด่านหิมะครับเวล5เวล6
หิมะนี่มีแต่เวล5เวล6ครับด่านหิมะ มันจะอยู่ตามมันจะไม่ใช่ตรงแม่น้ำครับ
อะไรเนี่ยตัว
เวล 23ตีอย่างแรงเลย
ผมรู้สึกว่า13อยู่ตอนนี้
โอเค
ตีมัน
ฟรีครับ
ครับ ตอนนี้
ตีมัน
ได้ตัวอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษครับพี่
นี่มันวีเวอร์โอ้ยเบล 49อ้าว
ผมตีมัน อย่าไปสู้ครับคุณต้องสู้กับเวล1 ก่อนครับ
อยู่ดีๆมาไฟกับกูเฉยเลยวิ่งหนี วิ่งหนี Mudkip ไม่สามารถหนีได้เรียบร้อย Mudkip ตาย Mudkip แม่นยำลดลงคนวิ่งหนีแล้วอีเวนไม่ได้มาทำอะไรอยู่ดีๆแม่งท้าไฟเฉยเลย
กลับมาเพิ่มเลือด
Mudkip ลูกพ่อ Mudkip นี่มันคล้ายๆไอเนี่ยครับเกมลินอะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เกมลินอะถ้าใครเคยดูก็จะรู้นะครับผมแต่ผมว่า
ครับ
เอ้ยได้หิมะ
ตาย
เอ้ย
ถ้าอยากจะสู้ตัวไหนปลาใส่มันครับมันจะเดิน
เกมรินน่ะผมว่าใครหลายคนไม่น่าจะเคยดูนะครับแต่เนื่องจากผมเป็นคนชอบอะไรเก่าๆครับผมก็เคยได้ดูนะครับผม
ชอบ อะไรเก่าๆอย่างเช่น
อย่า
แดง วันเวลาที่
อ้าวถูกแช่แข็งอีก
อะไรถูกแช่แข็งครับนี่มันเป็นหมูผสมกระรอกหรือเปล่าครับผม
มา มันเป็นหมูผสมกับกระรอกที่สู่เป็นมัน
อ้าวผมสู้มันไม่ได้แล้วครับ
ก็คือ หมูผสมพุดดิ้งครับ
ตอนนี้นะ ซุนหงอคงหางติดไฟนะเอ้ยหนุมานหางติดไฟกำลังจะไปเผากรุงลงกานะครับผมโอ้เล่นอะไรเนี่ย นี่ครับอันนี้คือหมู
หมูผสมกับ
ไม่ใช่ครับผมดูไปดูมาเหมือนขนมปังหมูขนมปังดูดิ
คือหมูผสมพุดดิ้งครับ
เป็น ขนมปังที่มีหน้าเป็นหมู
สู้มันไม่ได้เลยมันถูกแช่มันผมถูกแช่แข็งอะ มันเรื่องโอ้โห
เวล 3และ
นี่แหละ
มันเรื่อง
ตัวอะไรสีชมพูเต็มไปหมดเลย
ระวังเดี๋ยวแม่งโดนไฟนะคุณผมโดน
สู้
นะเวล21มา
มาแล้วผมโดนมันไฟมาแล้ว
ผมสู้ว่า 22 เอง ตายซะเถอะอย่าเพิ่งแช่แข็งเออ ได้800 XP
กระสุนดับเครื่องชน
เพนกวินก็ไม่เท่าไหร่
เอ้ยเราเจอกับ
เอื้อเผลอเด้อ
แพ้ว่ะ
สโลโพกอะไรเนี่ย
ตีไม่เข้าเลย
เงอะสโลทำ
โอ้โหเจออีกแล้วแม่งฮิวได้เหรอ
อ้าว คุณไลออนหลุดเหรอ
ผมถูกบอกว่าผมถูกมันบอกว่าผมบินครับ
จึงประตูไว้นะ
เข้ามาจอยแล้วครับผม
เข้ามาไม่ต้องบินไม่เข้ามาไม่ต้อง login เหรอครับ
ไม่ต้องครับ
สโล
ยังไม่ทันได้
slow slow
ว้าสโลสโล
slow slow คุราคุงโต
สโล สโล
โอ้ผมหนีไม่ได้
บลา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  สโล
แต่ดีเดนแน่ๆ
สโล
มันน่าจะแบบมีมันมีสร้างบ้านนะครับแต่พวกเราไม่สร้าง
เฮ้ยมันมีโปเกมอนที่เป็นปลาเอ้ยตัวนี้เวล 10 ตัวนี้เวล10ปลาโปเกมอน
โอ้ ผมหนีไม่ได้
เออปลาใส่เลยเวล10ได้แน่นอน
โอ้ย
แล้วเรากด R ในน้ำได้เหรอ
กดได้ครับแต่เราจะตายครับ
อะกด มัดคีบ โซ่ go
ไม่เอาเราไม่สู้กับแมว ขอสักครั้งเถอะแมวน้ำ
ไป
แมวน้ำมันเพิ่มเลือดเรื่อยๆนะครับ
ไม่เป็นไรครับสู้กับเวล18
โซ่ go ต่อ
อย่ามาเพิ่มเลือดแถวนี้ อีกรอบนึง
โซ่
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เราต้องสู้ครับเราจะไม่ tackle
อีกรอบนึง
รอ เยี่ยมมัดคีบมัดคีบ เอ้า
จบแมวน้ำตาย
อ๋อนึกว่ามัดคีบเป็นผู้หญิง
เวล 25
มัดคีบจะทำอะไร tackle มัดคีบ มัดคีบ
มากิจคุณต้องพูดให้กำลังใจสัตว์เลี้ยงเรา
มัดคีบ ไปใช้พลัง space อ้าวนี่มาอีกตัวหนึ่งนี่หว่า โกลท่านมันสะ ทำไมใช้ไม่ได้แล้วท่า
บางทีผมก็หลอนเสียงพวกโปเกมอนนะ
มัดคีบ ไม่มีอีกตัวด้วยไอเทมในการต่อสู้ไม่มี
กด
ตอนนี้
บอล
สู้อย่างเรากดได้แค่สู้กับวิ่งหนีครับ
เอาวิ่งหนี หนีเถอะ
ถ้าหนีไม่รอดก็ตาย
ใช่ไม่รอดแล้ว
ใช่แล้วอยู่ไม่รอดก็คือตาย
ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ มัดขีบ
ก็สู้ครับสู้จนตัวตายครับ
ก็มันบอกท่านไม่สามารถใช้ท่าโจมตีนี้ได้เลย
สู้จนตัวตายครับดีกว่านี้เป็นควายครับ
tackle
ครับ เวล22สู้ได้แน่ๆ
เฮ้ย เฮ้ยยังได้เว้ยยังได้เว้ย มัดขีบไม่เป็นไรเลยเว้ย เด้มัดขีบไม่เป็นไร
เฮ้ยตีทีมันเลือดเหลือครึ่งแต่
เอาดิ เอาดิ
เอาอีกทีนึง
เอาดิมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตาย
มันใกล้ตายแล้ว
มันมันครับมันมันใช่ไหมครับ
แล้ว เอาดิครับ
เฮ้ยอีกทีอีกทีอีกทีเดี๋ยวขอมันตาย
เหมือน
มันไม่ตาย
มัดขีบ
โอ้อีกทีเดียวเอง
รอ
ขอฝากไว้
tackle แท็กแท็กต้องแท็กไปครับ
แพ้ไป22นี่เนี่ยแต่ว่า
เร็วครับมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมัดขีบ
คุณอ้อมเป็นอะไรครับ
ผมเบอร์21ครับ
มัดขีบ
เจอเพนกวินเวล6
เยี่ยม
แน่
ฮะ
มัดขิบเรียนรู้มัดสแลบ
ทำไม เออเงียบๆก่อน
อ๋อได้ปลามา2ตัวเอ้ยอย่าไป
เจอซีเจอแมวน้ำ
เฮ้อ
คุณเวลอะไร
เวล8
เนี่ยเป็นไงเหมือนผมเลยเล่นเล่นสู้กับเวล10แล้วเลเวล8เลยแล้วก็ต่อไปก็เวล9ถ้าเวล16แล้วเดี๋ยวผมจะสอนคุณ
ได้ปลาดิบมาด้วยนะครับผม
ถ้าคุณเวล16แล้วคุณต้อง
แล้วผมไม่ได้โปเกมอนเหรอ
ไม่ได้ครับคุณต้องมีโปเกบอลนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เวลาเลือดมันเกรดแดงคุณต้องมันจะมีแบบในกระเป๋าอะเห็นไหมฮะ
ผมจะสู้กับแมวน้ำได้แล้วครับ เป็นครั้งแรกที่สู้แมวน้ำได้
<laughs> ผมสู้แมวน้ำได้ไป2-3รอบแล้ว
มัดคลิป เยี่ยม มัดคลิปมัดสแลบท่าใหม่
โชคดีแมวน้ำเป็นตัวเพิ่มเลือดไม่ได้ตัวตี
มัดขีบนะเยี่ยมเป็นไงล่ะ
ชนะแมวน้ำแต่เวลไม่อัพ
มัดขีบสไว้น่ะเอาดิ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 แท็กเคิล
เวลดูข้างล่างปะครับ
มัดขีบขีบ
เฮ้ยทำไมผมโจมตีมันไม่ได้แล้ววะ
ขีบ มัดสแลบ
มันถูกแช่แข็งปะครับ
เปล่าครับมันบอกว่าผมกำลังสับสน
อ๋อ
ติดสถานะไงครับ ผมถูกแช่แข็งก็เล้ยแข็งเลย
โอ เยี่ยม เยี่ยมมัดขีบเราเทพครับมัดขีบถึงจะน่ารักขนาดไหนก็
ตีมัน
แต่
โอสิบ
ยังไง
ใจแม่งโหด
สาม โอ 13ตีทียังตายเลย
ใช่ครับ ถึงจะตัวแค่นี้แต่ใจนี่ใหญ่กว่าก็อดซิลล่านะครับผมจะบอกให้เล่นแร่แปรธาตุกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ขึ้นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มันขึ้นว่ามัดขีบเล่นแร่แปรธาตุ
เล่นแร่แปรธาตุครับ
เอาละเราจะจบด้วยนี่ จบ แน่นอน Power Snow แต่พลาดเรียบร้อย
แต่ผมแพ้แล้วอะผมโจมตีมันไม่ได้อะ
ได้เรียนรู้ Water Gun แม่นยำลดลง
มันบอกว่าสับสนอย่างเดียวเลย
มัดขีด พลัง
สถานะ
ป้องกันพลังโจมตี
โจโบ14เซติครับตีสองทีตาย
โอเคได้เนื้อหมู pork chop มา เนื้อหมูดิบ
เอาแล้วติดสถานะ
มัดขิบเลเวล11 จ้า
พ่นไฟไหม
ตอนนี้ครับตีมันมาก
แนะนำครับเมื่ออย่าสู้กับตัวที่มีสถานะ ไม่งั้นจะถูก
เราเจอตัวหนึ่งครับตัวใหญ่มากเลยนะครับผม
คุณนิวครับเวลอะไรนะครับ
เวล25ครับผมเย้ เวล
แป๊บหนึ่งครับเอามัดขิบลงเครื่องก่อน นี่ ติ้ง อาหารสุกพอดีครับ
เฮ้ย
ไมโครเวฟสุกเลย
อุ้ย เจอมังกร
เราจะหา ฮะทึบ
เวล 25อยู่ครับ
สวยนะ
ได้ของมาเต็มตัวเลยมาทำอะไรได้
โอเค
ผมก็ได้ของเต็มตัวไม่รู้ทำอะไรได้
ปิกาจูวอลเลย์บอล กำลังหา
เจมส์สมัยปู่เลยนะน่ะ
อ้าว
ไอ้
ไอ้ดก
ไอเวน Water Gun Mudkip นี่ธาตุน้ำนะครับผมโอ้แม่ง
โดนเวล21ท้าต่อย
เฮ้ยเจอ
โอ้โหมันมีท่าแผ่นดินไหวนะครับ Earthquake
แผ่นดิน
Earthquake
เอ็ดแควก
แวก
Earthquake แปลว่าแผ่นดินไหวไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่รู้ว่าแปลว่าแผ่นดินไหวนะครับผม แล้วตอนนี้ก็เจอแมวน้ำลอยได้ ดีโก้
เฮ้ยเต่าตัวโคตรเล็กเลยนี่ก็มดนี่มดปะเนี่ย
เต่าเป็นมดตาบอดป่ะ
เนี่ย ผมเห็นตัวอย่างเล็กเลยอะ
ผมได้ยินคุณอ้อนพูดนี้ผมขอใส่เพลงไปเพลงหนึ่งครับนั่นก็คือเพลงนี้ครับ เฮ้อเฮ้อเชื่ออ่ะ
อะไรหลุดใครหลุดจากสกาย
ไม่มีครับ
เปล่าครับ
โอ้ย
ไม่มีใครหลุดใช่ไหม
ผมหลุด
เหรอ
ไม่มีครับผมส่งรูปมันสกายไปครับว่าแบบ
บูมันเริ่ม หายแล้ว
ถ่ายแล้ว เราเจอตัวอะไรบางอย่างครับ ตัวนี้เวล26ไม่เอาครับไม่ดีไม่ดีเวล16ดีสิ ต้องเวล 16
เจอเวล 5ไม่หนุกเลยต้องเจอเวล 13
มัดขีบ
ชนะเวลถ้าคุณออมชนะเวล20ได้โดยเฉพาะเวล 8คุณเวลขึ้นรัวๆ
เอาคืนมา เอ้ยเราเจอฟาร์มแกะ โอ้โห สบายโอ้ตีทีเดียวก็ตายนะครับผม
มาผมจะฆ่า
Water Gun
ช็อตกัน
Mudkip ใช้ Water Gun โอ้ Mudkip อ้าวไอเวน Mudkip โจมตีลดลงกรอ
ชิโร่
มารี
ฮอ
อ้าว Mudkip ตัวชายเวน
แล้วนิวเวลอะไรแล้วครับ
เวล 26 ครับ
เฮ้ย Mudkip โก
เขาเวล 23แล้วครับ
ง
ครับดีใจด้วยครับ
ผมจะฆ่าคุณให้ได้
เฮ้ยเอา
ผมแพ้อีกแล้วครับ
ไอเวน Mudkip โก ออกไป
ทำไมตายเหรอครับ
ผมจะฆ่านี้แล้วผมจะฆ่ามัน
ไม่ใช่ สู้
ไม่ใช่ใช่ไหมเก็บ
เย้
ก้อนเก็บวะ
อ้าว เย่ Mudkip ชนะ
กว่าจะสู้
ครับ
แรงขึ้นหลายเท่าเนื่องจากชนะธาตุนะครับผม อ๋อ
มันต้องดูด้วยครับว่าท่าไหนมันจะชนะท่าไหนต้องคำนวณไปในหัว
แสดงว่ามันไอตัวที่ผมเล่นเป็นไอตัวที่ผมสู้ด้วยเป็นธาตุไฟดิ
โอ้โหเวล11เวล12เต็มเลยครับตรงนี้เวล6เวล5
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ผมก็เจอเวล5เวล5เต็มจนผมไม่อยากจะสู้เลยครับทีเดียวมันตาย
ตอนนี้ผมเจอแกะนะครับผม
โอ้ทีเดียว
นี่แน่
น่าสงสารมันว่ะ
นี่นะใช้น้ำ Mudkip Mudkip
ถ้าคุณ5คนบอกว่าทีเดียวตายอยู่แล้ว
โอ้ไม่ชัดแม่งธาตุมันชนะกูอ่ะ ไอเวน เอ้ยเอ้ยเราก็ชนะเว้ย
ธาตุผม
Mudkip ตัวชา
21 แล้วกัน
ไม่เป็นไร
เวล25อยู่เลยเวล23
Mudkip ตายคุณวิ่งหนีแล้วไม่ เมอรี่ ทำไมเสียงมันน่ารักจังครับผม
โอ้โหโหเฮอรี่คิดมาก
แมนทำไมโอ้ยทำไมตัวมันเล็กจังแต่ว่าแบบ
ถ้าบอกว่ากินกันไหม
มันหลอกแมงกันไหม
โอ้ยเลย
แม่งทำไม
แมงกันไหม
แม่งทำไมอะ
โอ้ยเลือดเหลือปลายเล็บเองยอมตายวะ
แมงกันทำไม แมงกันไหม
เกม
เข้าเครื่องชาร์จครับผม เข้าเครื่องชาร์จ เสร็จแล้ว
พลังชีวิตเพิ่มเวล24แล้ว ถ้าของ
เราจะหาอีกสักโอ้
ตัวนี้ว่า เจอตัวเวล9 ทำไงดี
ทำไมเลือดมันยาววะ
เวล9ตีกี่ทีตายดูดิ
ตอนนี้เราเจอตัวอะไรสักตัวนะครับผม
เวล9 ตี2ทีเนี่ย
นี่มันคือ
โอ้ผมอยู่ตรงดงแก่
คิ งเรอแต่ตอนแรกนึกว่าเฮดแคปเห็นหน้านึกว่าเฮดแคป
ถ้าเฮดแคปสีดำมาเล่นตรงนี้
โอ้กูไม่เอากูขอโทษกูไม่น่าพูดเลย
มันน่ารัก
Water Mudkip โจมตีเบาลงเอา โจมตี เยี่ยม
ส่งเวล 11
มัดคลิป มัดคลิปทำอย่างนั้นละถูก
เป็นเด็กไป
มัดคลิป
สู้กับเบลน้อยๆอะดีว่ะ
มัดคลิป มัดคลิปเอาเลยมัดคลิปมัดคลิปคลิป มัดคลิป <laughs> นี่แน่เยี่ยม
ถ้าคุณออนเวล 16แล้วบอกผมนะครับ
อ้าว มัดคลิป
มันจะทำการอัปเกรดร่างครับ
มัดคลิปมัดคลิปเราเทพ
ใช่ครับ
แม่งพลาดนะครับผม Water Gun Water Gun
ผม ไม่กดเอา skill ออก เฉยผมนึกว่าเอา skill ผมนึกว่าอัปเกรด
เอาเลยมัดคลิปใช้
skill
Water Gun
อ้าวแพ้ท่ามันเฉย
เยี่ยม ชนะ
ตีมันไม่เข้าแล้ว
ขุดทองอะอะไรวะ
ความเร็ว
หายสับสนแล้ว
โอเคครับผม
อะไรใครขุดทองอ๋อชุดทองชุดทอง ใครมาขุดทองแถวนี้ตกใจ
คิงเกอร์อันนี้คือเบอร์เกอร์คิงนะเอ้ยไม่ใช่มันชื่อคิงแล
เอา
คิงเลอร์
ย้อนกลับมา
คิงเลอร์แต่ผมจะเรียกว่าเบอร์เกอร์คิง
จุดเดิม มันมีแต่ตัวโลน้อยๆให้ผมฆ่า
แม็ก เมกอ๋อรู้แล้วแม่งพูดว่าอะไร
แม็กนัม
ไม่ใช่เมกะไม
ไอตัวที่มันเป็นตัวเล็กๆลอยฟ้าใช่ไหม
แมกะไม ใช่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 
แม็กกับไม
ผมชอบแก่ครับผมชอบแก่เขามัน
มันพูดชื่อตัวเองอะ
ใช่อ่ะครับเราเจอเต่าติดปืนนะท่านผู้ชม
ตัวอย่างเล็กอะ ไป
ทำไมเสียงมันเหมือนฮอนเลยวะ
เป็นยังไงครับ
บรอดลอสเมื่อกี้มันพูด
หลอด
ว่าบัตรลัดนะผมเอ้ยไม่ใช่
แซนด์นึกว่าหลอดแซนดี้
โอ้ นี่แน่
ทำไมเจอตัวอะไรกลมๆแล้วหน้ามันเยอะมากเลยอะ
โอ้ยเรียกมาคลิปกลับคืนมาแม่งไม่ตีครับ ลองใส่เลือดต้องเต็มก่อนนะครับผม
อะไรถึงจะเลื่อนเวลขั้นต่อไป ถ้าเลื่อนอีกขั้นก็ดี
อ้าว อยู่ดีๆมาขอไฟไอเวน Water Gun ไป
โอ้ย Water Gun อ้าวตายเฉยเลยโดน Water Gun โอ้ยเดี๋ยว
Powder Snow อะเฮือ โอ้โห เดี๋ยวกลับ มา slap ก่อนมา slap มา slap นี่เอ้ย
เฮ้ยคุณออม Water Gun ไม่โก
เพราะกัน
มัดขีบนี่อ่ะเอาดิโจมตีโดน
คุณออม Water Gun
จุดตายไอเวนวิ่งหนี
ต่อครับต่อครับ
เยี่ยมมัดขีบ
เดนละ
อ้าวไอเวนวิ่งหนีวิ่งหนีต่อวิ่งหนีต่อ
เลิก
ต่อครับ
มา อ้าว
ต่อครับผมมีอะไรอยากจะพูดครับ ตัวคุณตอนเวล16มันจะหน้าเงอะมากเลยครับมันจะหน้าเป็นปากแบบเป็นเลข3อะฮะเป็นเหมือนตูดนะฮะ
ใช่เหรอ
ผมโดน
อ้าว
Water Gun ยิงตาย
ทำไมหนีไม่ได้อ่ะ
แล้วตรง แล้วตรงไหนต้องฮิวแล้วเนี่ย
เอ้ย Water Gun มัด
ไม่มีไอ้เจอแล้วต้องฮิว แม็กนาไม
มึงไม่ต้องเลยนะ
แม็กทำไม
กูออกห่างแล้วแม่งมาขอท้าไฟตลอดเลย โอเค เยี่ยมกูไปละไม่หามึงละเอ้ยอย่าตามมาอย่ามาหลบซ่อนในพงละในพงหญ้าอย่ามาลับๆในดงหญ้าอย่าตามมามึงตามมากูเตะมึงแน่ ตอนนี้เพลงอะคาวบอยมากเลยครับ
ทำไมครับ
มารีนี่
<laughs> Merry Christmas
<laughs> มารีนี่มัดขิบโอ้โห Thunder Wave มัดขิบตัวชาเลย
Thunderbolt Thunderbolt
Thunder Wave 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 ไม่ใช่โว
อันนั้นเป็นการ์ตูนใช่ไหมครับ
นี่แรงขึ้นหลายเท่าครับชนะ นี่มัดขิบ ขิบถึงกับขิบนี่แน่ขิบขิบ
โซน่า ไม่ขึ้นสักทีไหมต้องให้ได้1,000
มัดขิบ เอ้ยยังเวล12อยู่นะผม โอ้ชึบ มันกำลังสู้อยู่นะผม ไม่เป็นไรก็เราจะหาตัวที่ อย่างเช่นแม็กนาไมต์ตัวนี้เยี่ยม สู้สิครับ Water Gun ไปเลยช็อตแน่ๆแม็กนาไมต์ อ้าวแม่งใช้ Thunder Shock มันขิบตัวชาอ้าว เฮ้ยไม่ชนะท่าดีหว่าลืมไปโอ้จะ
แม่ง ขีบยันชาเลยเหรอ
อ๋อของผมนี่จะแพ้ธาตุไอ้นี่นะผม
ธาตุหุ่นยนต์แล้วฮะ
ใช่มันจะเป็นธาตุเกี่ยวกับไฟฟ้า ไม่รู้
น้ำเจอไฟฟ้าน้ำก็กลายเป็นไฟฟ้าสิครับน้ำก็จะมีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ของผมธาตุน้ำไง
ธาตุไฟครับแพ้ธาตุน้ำอย่างเดียวเลย
ของผมธาตุน้ำ
คุณผมว่าชนะคุณเพราะว่าผมเวลเยอะกว่าถูกไหมผมตีแรงกว่าแต่ถ้าเวลเท่าๆกันนะผมว่าผมแพ้
โอ้ เพราะว่าคุณธาตุอะไร
นะผมพลาดไป
ผมชนะ
คุณร้อนธาตุไฟใช่ไหม
ครับผมธาตุไฟ
แล้วทำไม
เนี่ยความรู้สึกช้าจังเลย
เราจะมาหาพวกมัดขิบ
เฮ้ยเรา25มันเลย
สไว้นาบ สวัสดไง แล้วมันเละหินแดงนี่เอาไว้ทำอะไรครับเลสโตน
ลองเก็บดูครับมันจะบอกว่าการเก็บ
เฮ้ย ทำไมเจอบล็อกล่องหน
ดูโก้ ดูโก้
กู เอาละครับ
โอ้ยเจ็บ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 
อ้าว อะไรเนี่ย จะมาก็มาไม่กลัว
ตายโอ้โหเวล25
แม่นยำลดลง
ตีแรงไปเปล่า
โอ้ย ทำไมสไว้นาบนี่แน่
สไลด์หน้า
มัดขิบ มัดโอ้ยทำไมพลาดหมด ออก อิงไก่สั้น มีทางเดียวครับวิ่งมัดขิบวิ่งเลยมา เฮ้
อยากได้แมวน้ำมาเลี้ยงสักตัว
โดนโจมตีจุดตายติดคิติคอลโอ้ ไว้อะไรให้มัดคลิปด้วยครับ
ว่าอะไรให้ตัวโดนขิดด้วยครับ นี่เล่นมาตั้งนานแล้วเวล27ยังไม่ขึ้นเวล28เลย
ตอนนี้ผมเวล12
เนี่ยเวล27ยังไม่ขึ้น28เลย
ต้องหาที่ปั๊มหัวใจ เอ้ย
พอ25 เลย
ไมโครเวฟต้องหาไมโครเวฟนะมีไมโครเวฟแถวนี้หรือเปล่า เอ้ยไม่มีไมโครเวฟเลยเหรอไมโครเวฟอยู่นี่
ไมโครเวฟตู้ลายโรงพยาบาล
เหมือนในเฮลเกตสตูดิโอ
เย้
ฉันเลือกนายบ๊อบบี้
เวล 28
ฉันเลือกบ๊อบบี้ทั้งหมดเลยสไว้หนาบสไว้หนาบหนาบระนาบกับพื้นเลย นี่ครับต้มมาม่า เรียบร้อยสุกเลย สไว้หนาบอุ้ย Emperor เจอกับจักเพนกวินจักรพรรดิ สไว้หนาบ
สไลด์หน้าเลย
เอื้อตายเลย ทีเดียวตาย
สไลด์หน้าสไลด์หน้า
ไม่ตายได้ไงวะเวล12เจอกับไอเนี่ยเวล36แม่งเวล36มาท้า ไม่ตายก็เวอร์ละ
อู้ Bonfire โคตรแรง
มา กูขอแก้แค้นมึงสไว้หนาบ
สไลด์
แม่งชนะธาตุนี่ว่ะ เฮ้ยเราชนะลืม
ธาตุดินธาตุดิน
อะไรนะ
มาจากไหน
เยี่ยม บัตเคป ทำไมเสียงสวยนาบมันน่ารักกว่าวะหรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย มัดคลิปน่ารักกว่า เอ้ยแม่งจ้องมองตากันด้วย นี่เลยสวยนาบมัดคลิปแม่นยำลดลง มัดคลิปสู้ให้สู้ตายมัดคลิปลูกพ่อ คลิป วัฒกัน พลาด มัดคลิปเอาเลยมัดสแลบเจอ อินดอร์สเตเดียมหัวมากเฮ้อทำไมมันพลาดหมดทุกท่าเลยวะ อย่าพลาด
มันมีวิธีหาตังค์ไหมครับ
เยี่ยม โอเคครับเราต้องใช้ท่าธรรมดาแล้วล่ะ เยี่ยม มันอ้าวพลาดทั้งคู่เลย
อ๋อมันมีสร้างบ้านด้วยครับคุณออมครับ part หน้าเราค่อยมาสร้างบ้านนะครับ
ครับผม จบเลยไหม
จบเลยหรือเปล่าแล้วก็
ผม เริ่มอนาถแล้ว
จบแล้วคุณจะไปเล่นด้านหลังคุณจะไปเล่นเองเหรอ
ก็ นี่มารวมตัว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 ไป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 ตัดคลิปไปรวมตัวไป เฮ้ยทำไมตัวนี้มันโกงยังอ่ะ มันโจมตีมันปุ๊บแล้วแม่งก็ไอเนี้ยมันก็ได้รับการรักษาเนี่ยดูดิทำไมมันโกงวะ
ตีมันจนกว่าจะตายอ่ะ
ก็มันตีจนเลือดลดไปปุ๊บแล้วมันก็ได้รับการรักษาเนี่ยดูดิ
ตกลง
แต่เพิ่มมันไม่เพิ่มเท่าเดิมมันเพิ่มนิดเดียว
มันเพิ่มนิดเดียวก็กูก็ตีนั้นนิดเดียวไง
ตกลง
ผมตีปุ๊บแล้วมันก็เด้งแต่มันเด้งนิดเดียวนะผมก็ตีทีมันก็เกือบตาย
เนี่ยมันได้รับการรักษาอีกแล้วมัดคลิป
ผมก็สู้
หนีสิครับมัด
กับแมวน้ำอยู่
โอ
คลิป้เยี่ยมมัดคลิปหนีออกไป
ยมันพูด
ไปถ่ายเลยเร็วๆเร็วๆก่อนที่จะโดนท้าอีกไปเอาครับตอนนี้
อุ้ย อุ้ย
มีมวยกันเกิดขึ้นครับระหว่างซาลาแมนเดอร์กับลิงชิมแปนซีครับเอ้ยหนุมาน
อุ้ย
ขอให้มีไม้ก่อน
หางสีไฟไปเผาลูกกาครับทั้ง เอาตายทั้งคู่เลยครับผม
เสมอ
เราชนะเรื่อง 12
ไปก็ เป็นยังไงบ้างครับกับการ
อ้อชนะเพราะว่าอ้อมได้ตีก่อนนะอ้อมได้
แคส Minecraft Pokemon เซิร์ฟ
อืม
นะครับ
โชคดีนะ
ตีเลือกมาเหอะ 20
ผมชอบกดไลค์ถูกใจกด
พี่นิวเลือดเต็มแล้วใช่เหรอ
sub นะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เฮ้
มานิว
ไม่
มาเริ่มใหม่เร็วมา
ไปเริ่มใหม่ไปละ